ผ่าก็มีแม่ขยันหอนเลย
เบิ้งนี้ออก
อืม
เห็ดเอง
เนี่ย
นั่นนี่ต้องให้ต้องให้มาดามเฮ็ดเออดึงหูหมู่บาดนี่เออ
อ๋ออ๋อเจ็บ
มามีค่อยแช่ใหม่นะคะ
น้ำหมดแล้วหักหัวคิ้วคักๆสูดกินน้ำหมดมื้อละสามแพ็คพุ่นเอาไทเฮานี่เอา
หมอบอกว่าต้องกินน้ำเปล่าเยอะๆ
เอาพากันกินนะ
อุ้ย อ๋อ
ถูกอืมเอากินกินปลาทูมันสิเศร้าห่อนก่อนเอาเหนียวมาอันกินจ้ำกันลูกนั่นกินกับแก้วเออปลาทูอ่ะวิต้ากินกับเพื่อนสิลูก
บอฮอบอกให้ตาย มามี่ครับ
อร่อยนะวีต้า
บ่แม่นลูกเขาอยู่นี่นั่นเป็นเป็นถุงไหมลูกเห็นไหมครับ
เออนะ
วันนี้กินกับปลาทูหนึ่งตัว ตัวใหญ่มาก
หนาคือสุคนตา
เห็นเมื่อยแล้วก็พากันหิวเอากินสั้นละเออ
กีตา
นั่นล่ะปลาทูอร่อยปลาทูแซ่บ
ไม่มีอะไรเรียกฉันเติมเพิ่ม
ปลาทูของเพื่อนเบคนะคะ
โอ้ย
อืม
อร่อยมากนะคะ ต้องไปอุดหนุนนะคะ
อร่อยจริงเบก อืมแซ่บบ่ลูก
อุดหนุนที่ตลาดอะไรนะ
อร่อยค่ะ
อืม
ตลาดน้องนะคำหลังเซเว่นครับ
อืมเหรอ
ไปอุดหนุนเพื่อนเบคได้ที่
อืม
ได้ที่
ตลาด ตลาดน้องนาคำครับ อยู่ข้างหลังเซเว่นครับไอายรู้จักท่าเต้นพี่เบนท่านี้ไหมเดี๋ยวท่าที่เต้นให้ดู
เราไม่เคยเห็น
ฮะก็วันนั้นวันที่นั้นมาไอายก็ไปกลับบ้านไอายก็กลับบ้าน
ไม่เคยเห็นหรอ ไม่เคยเห็น เห็นแต่แกเต้นท่าแล้วไม่รู้จำไม่ได้
บ่คือครับ
เอ้าเข้าไปค่ะ
เขาเพื่อนนะครับ
เข้าหมดแล้วนะนั่นแหละกินข้าวเย็นนั่นแหละเอาข้าวเย็นมากินลูกเอา
อยู่นั่นไหม
เอามาน้องเบกเอามากินจำเป๊ะๆเลยลูก
มากันคนละครึ่ง
มาแบบนี้ติดดาวที่
แสดงว่าอาจารย์น้องตีเอามากินนะลูก
คุณละคำพอ เราทั้งเราไม่อยากกินนะ
ข้าวหนึ่งห่อปลาทูหนึ่งตัวกับเด็กสี่คนเอากิน
บ่มีนะครับ
เนื้อของวีต้า
เขา
อืมข้าวมีเหลือห่อเดียวเออเอา
อุ้ย เขางอด
เออย่ามเอกินพากันบ่กินไป
อันนี้ของน้องเบค
เอ
อันนี้
อย่ามนี้พากันมาหิวบาดเอาแบ่งกัน
ของเรา นี่ของกังฟู
อืม
ฟูห้องลุงออสไม่มีเหรอ
เดี๋ยว
เออ ไปเอาห้องลุงออสนะลูกไม่อึดหรอก
นะ
มาเอาไว้กินเด้อ
อืม
พอกับแม่มาเห็นไปเบคแฮมพุ่นอยู่ห้องเครื่องพุ่นเขาเจ้ากินแจ่วฮ้อนอยู่พุ่นไปทำไมไปกิน
เพราะมันยังครับผมกินแบบทุก
อืมมักแง่กินน้ำมีอยู่นี่ล่ะกิน
เอ้อ ขายปลาทูหยังจะมากินปลาทูอยู่นี่
ยังไไม่น่าจะเป็นปลาทูนะครับ
ผู้นี่แบบนี้ขายปลาทูเบิดปี แล้วว่าผู้นี้เป็นผู้ขายแท้นี่ ผู้นี้ห้องขายผู้นี้เป็นผู้ขาย
น้องนังขายปลาทูมาเด้อมาเด้อ
เออมือเด็ มือเด็ผู้วางผู้ไปห้องให้นะเพลง
ได้ได้ไป
ปลาทูกับปลาทูตัวเดียวเด้เข้ากับเข้าอัน
นับนับใส่กันแล้วรถตู้เบาะซีเบาะให้นั่งเฮี้ยงกันเลยบ่ให้ไผนอนจักคนที่
ถุงเดียว
เอ็นเอ็นบอหลังเลยครับ
น่าน่ะ บ่ได้ดอกบอสโนว่าเอาขึ้นรถหกล้อเลย
โอ้ยสบายนี่แต่ว่าผมมีเครื่องปั่นไฟ
บ่ให้บ่ให้ไปรถตู้น้ำแล้ว
ผมมีเครื่องปั่นไฟ
แล้วว่าเงินใบพันบ่ได้ทอนแล้วว่า
ผมไม่เกี่ยว
ไปลงเซเว่น
ผมไม่เกี่ยว
ผู้ใดกินละ
หนูเกี่ยวค่ะหนูเกี่ยว
เบกเราไม่เกี่ยว
ผู้ใดกินหลายก็มู
น้องไม่เกี่ยว นี่ครับ
เออ
หนูยอมรับค่ะ
เอาผู้ใดผู้ใดอยากปากบาน
A I L S L
น้องเดี๋ยวเขาเห็นเสีย
เออเอาอึ๊บอึ๊บอึ๊บเอาไป
A
เอาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเออไปเรื่อยๆจะเบิ้งจะเบิ้งจะหาหน้าที่นะ